สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเราได้ของสิ่งนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะน่าจะเป็นอาทิตย์แล้ว แต่คือว่าแก้วอะยังไม่ได้เปิดออกมาดูว่าหน้าตาความนุ่มความนิ่มของนางอะเป็นประมาณไหนนะคะ นั่นก็คือนี่ นั่นก็คือแปรงนี่นะคะจาก Real Techniques นะคะ ไปได้มาจาก Eve and Boy อันนี้คือการเสียตังค์เอง จะบอกว่าไงอะของที่ห้องอะก็มีอยู่แล้วใช่ป่ะแปรงแต่งหน้าคือเยอะมากๆแบบเยอะอะเยอะแล้วอะแก้วไม่สนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนแบบว่าใช้ของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแก้วก็เป็นคนขี้งกประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าด้วยความแบบเป็นโรคจิตอะทุกคนน่าจะรู้ว่าแก้วชอบสีม่วง แล้วคือมันแบบอย่างนี้อะตอนที่เห็นคือมันสวยมากแบบมาก ด้วยความสวยอะแล้วด้วยความแบรนด์ Real Techniques นะคะ แบรนด์แรกที่เก็บตังค์ซื้อแล้วก็ช้อปปิ้งอะก็คือแปรง Real Techniques นะคะ ที่รุ่นที่เขาฮิตๆแรกๆอะแล้วก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้น่าจะเกิน3ปีได้แล้วนางก็ยังทนอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องแบรนด์ไม่ได้ติดใจอะไรราคามากมันก็คงประมาณนี้แหละ แต่ว่าที่ชอบแล้วก็ที่ยอมแบบว่าฟุ่มเฟือยเนี่ยก็เพราะสีม่วงแล้วก็ความแบบดูนุ่มอ่ะนี่คือยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ และเห็นนี่ไหมคะ Limited Edition ค่ะ ก็กลัวหมดอ่ะ ก็เลยซื้อมาเท่าที่แบบว่าหยิบได้นะคะ ถ้าทุกคนยังจำเมโลดี้ได้นะคะ ก็นางก็ไปอยู่ฮ่องกงแล้วเนาะ คลิปนางก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะ ก็คือเป็นคนที่เกิดวันเดียวกัน และยังชอบสีม่วงเหมือนกัน และไม่มีใครห้ามใคร คือแบบกรี๊ดยืนกรี๊ดอยู่ตรงนั้นว่าเฮ้ยสีสวยมากแบบสีม่วงสวยมากเลยแก คือแบบ แล้วก็ต่างคนต่างแบบไม่เตือนกันเลย 3อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแปรงลงแป้ง ลงรองพื้น แล้วก็ blush on นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ามีอันนี้นะคะที่ราคา800จะบอกว่าก็แพงแล้วอะรู้สึกว่าแพงแล้วแก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แปรงแพงมากเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าประมาณนี้ก็ถือว่าราคาสูงแล้วสำหรับอีฉันนะคะ นี่คือแท่งสวยมากจริงๆส่วนสำหรับขนแปรงนะคะ โอเคนิ่ม ตามสไตล์ คือแบรนด์เนี้ยแก้วก็ไม่ได้ซีเรื่องขนอยู่แล้วอะก็คือของเขานิ่มอะนี่เขาก็จะเป็นสัญลักษณ์ RT นะคะ ก็คือชื่อแบรนด์เขานั่นเองแอบมีความแบบบาดบาดนิดนึงนะ นิดนึงอะที่ให้ความรู้สึกแบบจิ้มจิ้มหน้า อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ลงรองพื้นนะ วันนี้จะใช้รองพื้นของ L'Oreal แล้วกันเนาะ ตัวฝาแดงรุ่นที่ชอบนะคะ เป็นเบอร์ 150 เดี๋ยวจะปาดลงที่นี่ก่อน โอ้โห เยอะไป นี่ แล้วก็ปาด ช่วงนี้ผิวก็คือแบบ อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขาวขึ้น เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกแดดเลยสีก็ยังได้อยู่แหละแกว่า มาจะใช้แล้วนะ คือแก้วรู้สึกว่าขนแปรงอะเขาแอบบาดหน้าว่ะ แบบไม่ได้แบบนิ่ม จนไม่เจ็บอะแต่คือลงรองพื้นได้เร็วมากเลยอะ เนี่ยมันเจ็บนะ ตายแล้ว เสียหมด แต่ลงรองพื้นได้เร็วแล้วก็ ค่อนข้างเนียนนะ แต่ว่าแอบเป็นเส้นๆด้วยความที่ขนนะอาจจะไม่ได้แน่นนะขนมันจะเป็นขนแบบฟูๆอะไรเงี้ยมันก็จะนิดนึงอะที่มันรู้สึกว่ามันเป็นเส้นนะคะเจ็บ ไม่เคยรู้สึกใช้ขนแปรงแล้วเจ็บมาก่อนเลย หรือว่าหน้าฉันบางตอนนี้ ไม่เกี่ยวคือขนแปรงมันก็ต้องควรทำให้ไม่เจ็บหน้าถูกไหม แต่อันนี้อาจจะไม่แนะนำ ให้ซื้ออะแบบหน้าแบบแข็งแรงมากคือหน้าแบบถึกทนมาก แต่คือมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะแต่ก็คือแปรงมันก็ไม่ควรทำให้รู้สึกว่ามันบาดหน้าถูกไหม อันนี้ราคา720นะ นั่นแหละ แอบเสียดายในความม่วง เจ็บอะแก้วรู้สึกเจ็บพอเกลี่ยๆไปเงี้ยมันก็เนียนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะลงรองพื้นได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าในความรู้สึกก็คือแปรงอะไม่ได้นุ่มเท่าที่ควรในราคา700กว่าบาทอะก็ถือว่าแพงไปแล้วก็ทำได้ไม่โอเคนอกจากความน่ารักของสีม่วงที่ออกมาตรงด้ามตรงนี้นะคะที่ตัวนี้กันบ้างนะคะสำหรับแปรงเซตแป้งนะคะราคา640บาทนะคะเป็นแปรงแท่งใหญ่เบอร์300นะคะอันนี้นะคะสีก็จะมีความอ่อนกว่าแท่งที่เป็นรองพื้นเห็นไหมก็จะเป็นสีออกแบบชมพูม่วงๆอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะเขียนตรงนี้ว่า300มาที่ขนแปรงนะคะ ขนแปรงอันนี้ค่อนข้างนุ่มเลยแล้วเขาก็ไล่เฉดสีเป็นม่วงอ่อนๆนะ อันนี้เนี่ย อันเนี้ยไม่รู้สึกคือจะบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้สึกว่ามีความเจ็บแบบเมื่อกี้อยู่อันนี้นิ่มแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงกับแป้ง ลงกับแป้งของคิวเพจละกันเนาะ นี่ แท็บไป เซตแป้ง โอ้อันนี้นิ่มอันนี้นิ่มเลย จริงๆเรามีคาบุกิอีกอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะเอามาลง อันนี้ถือว่าใช้ได้อันนี้โอเค โอเคอันนี้ไม่มีความติอะไรเลยก็คือลงแป้งได้ดีแล้วเห็นปะ คือมันนิ่มอันนี้นิ่มอันนี้โอเค happy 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 นะคะแก้วให้ความรู้สึกว่าผ่านแล้วก็คุ้มที่ซื้อมาถึงจะ600กว่าบาทแต่ก็มีความนิ่มให้เราแล้วก็ไม่บาดหน้าก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะจิกแป้งได้ประมาณหนึ่งก็เวลาลงก็จะได้ลุคที่เบาๆนะเวลาเราลงแป้งด้วยแปรงอะก็จะเบาๆผิวคือเราลงรองพื้นแล้วใช่ไหมแล้วเราลงแป้งตามไปอีกมันก็จะไม่หนักหน้าจนเกินไปหน้าก็จะ เรียบๆแล้วก็เนียนๆคือสวย880อันนี้คือแพง นะก็เดี๋ยวจะจับว่ามันเป็นยังไงอันนี้เป็นเบอร์306นะคะนี่คือเขาก็รัดมาอย่างดีนะคือเขาก็จะมีแบบเป็นเทปอะรัดนี่คือแพ็กเกจที่ออกมานะก็จะได้เป็นกระปุกลุกแบบนี้แล้วก็ตั้งได้นะคะสำหรับอันนี้ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า306นะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น RT นะก็คือชื่อแบรนด์ใช่ไหมแล้วก็ขนแปรง อู้ หู อู้หู โฟกัสขนแปรงนะคะ อันนี้นิ่มมากนิ่มแบบ นิ่มอ่ะหู อะไรขนาดนี้เนี่ย หู โอ้โห โอ้โห ความนิ่มคือแบบ อันนี้มันก็จะใหญ่ๆกว่าเนาะแล้วมันก็จะแบบปัดได้เยอะกว่าเดี๋ยวจะขอแทปแป้งอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ลองแท่งไฟอันนี้ <laughs> คือใหญ่อะค่อนข้างใหญ่อะใหญ่เลยอะ นี่คือลงแป้ง2รอบแล้วนะ แต่คือจะบอกว่ามันนุ่มอะ มันนุ่มแต่มันก็มีความใหญ่นะคือแบบถ้าคนที่หน้าเล็กกว่านี้ก็จะรู้สึกว่ามันมีความใหญ่ คืองงไหมคือเนี่ยหน้าใหญ่เนี่ยคือหน้าใหญ่ใช่ปะ แต่คือมันจะมีแบบสาวๆที่หน้าเล็กอะก็คืออาจจะแบบลงแบบปาด2ทีก็เสร็จหน้าแล้วอะไรเงี้ย นี่คือการปาดเลื่อยมากนี่เห็นปะ ดูความนิ่ม นี่เนาะ ขนตาหลุดเขาให้อธิษฐาน อ๋อนั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้คือให้ผ่านชอบนะคะด้วยความสีสวยด้วยความไล่สีเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเห็นความไล่สีนี้ไหมคะ โคตรโป๊ะ มันเป็นสีเดียวเพิ่งสังเกต แล้วคือมันอยู่ในแพ็กเกจสีม่วงอันนี้ แล้วพอลงไปประมาณนี้มันเป็นไล่สี เดี๋ยวแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นอะแต่คือแท่งเนี้ยมันก็เป็นสีชมพูทั้งแท่งใช่ปะ มันก็ลงไป คือมันก็เป็นเหมือนไล่สีอะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มองว่ามันไล่สีมองว่ามันเป็นสีชมพูแต่อันเนี้ยมองว่ามันไล่สีแต่มันไม่ได้ไล่สีว่ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย โป๊ะมากจริงๆถ้าไล่สีจะดีกว่านี้ท้ายแล้วนะคะอันนี้คือแท่งสีม่วงจริงจังแหละอันนี้คือเป็นแปรงปัดแก้มนะคะก็เขาก็ออกมาการชนีโดยเฉพาะนะอันนี้ก็640 บาทความงงๆย้อนแยงในตัวเองนะตอนนี้ว่าแบบเฮ้ยสรุปจะให้นางโอเคกันหรือว่ายังไงดีเพราะว่าโอเค2แท่งแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบแปรงปัดแก้มที่อันค่อนข้างไม่ใหญ่มากนิ่มใช้ได้เลยนะแล้วก็ไล่สี นี่คือม่วงแล้วก็เป็นสีแบบว่าขาวเราจะปัดแก้มนะคะวันนี้เราจะใช้สีของ Wet n Wild แล้วกันเนาะตัวนี้เป็นสีเบอร์831สีโทนส้มชมพู ส้มลองเลย คือด้วยความที่มันเป็นสีม่วงไงมันไม่ได้เป็นสีขาวมันก็จะอาจจะมองไม่ชัดว่าจิกสีขึ้นมาแน่นหรือเปล่าแต่ก็มีสีขึ้นมานะคะ แน่นอยู่ อันนี้บัตรออนไม่ได้แย่เลย แปรงลงแก้มไม่ได้แย่เลยนะคะ โอเคแปรงปัดแก้มโอเคนะนี่คือจิกสีได้โอเคเลยก็สีก็ชัดขึ้นมาแบบนี้ โอเคก็ลงแก้มก็เป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้โอเคอยู่เลยอะแล้วก็ด้วยความที่สีมันอาจจะแบบมองไม่เห็นที่อันนี้ชัดเจนนักอะแต่ก็ ลงแก้มได้โอเคได้เนียนแล้วก็ไม่ใหญ่มากจนทำให้แบบมันเลอะทั้งหน้าลงมาอย่างนี้นะคะมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้คือนางก็กะพื้นที่ได้ประมาณนั้นเลยนี่ สามอันนี้นะคะถ้าสรุปก็คือถือว่าใช้ได้แล้วก็ซื้อมาก็น่าจะได้ใช้ต่อไปนะคะส่วนอันนี้ มันก็ยังมีความรู้สึกอะว่าแบบไม่ได้นิ่มมากแล้วก็เจ็บอย่างที่บอกคือไม่ได้เจ็บแบบเจ็บจริงจังนะแต่คือมันก็ไม่ควรจะรู้สึกว่าเจ็บอะถูกไหมในการที่เราซื้อแปรงลงรองพื้นมามันก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรอะถนอมหน้าเราเบากับหน้าเราอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็คือ นั่นแหละตามที่พูดตอนแรก ลิปนะคะใช้ Iron Man เนาะในเซเว่น เราก็มาเหอะแล้วก็มาลองให้ได้ดูเผื่อใครที่ไปเดิน eve and boy แล้วเจอหรือว่าไปเดินที่ไหนแล้วเจอแล้วแบบว่าชอบสีม่วงแล้วก็อยากได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าแก้วมาพูดถึงเป็นแนวทางให้แล้วกันเพราะว่าโดนเองเจ็บเองแล้วก็เสียตังค์เองไปแล้วเรียบร้อยนะคะว่าความรู้สึกมันเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับรุ่นแรกที่เขาฮิตกันมากๆทุกคนน่าจะรู้แล้วบางคนก็น่าจะมี คือใช้ทนจริงๆใช้ได้นานจริงๆแล้วก็ไม่ได้รักษามากคือใช้ทิ้งใช้ขว้างคือแบบไม่ได้รักษานางนางก็ยังอยู่แบบทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะส่วนรุ่นนี้นะคะเป็น limited แก้วชอบที่ packaging เท่านั้นนะคะที่มีสีม่วงส่วนการใช้งานเนี่ยก็จะชอบ3แท่งที่บอกไปเนาะส่วนอันนี้อาจจะยังไม่โอเคเพราะว่าแก้วเคยมีแปรงแบบนี้ที่มันแบบไม่แน่นขนไม่แน่นอะแต่มันก็ไม่ได้ทิ่มหน้าขนาดนี้นะคะอันนี้มันยังมีความแบบ วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ขอตัวกันไปแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย